เข้าสู่ช่อง This is Game Review ในวันนี้ค่ะ วันนี้ครีมจะมารีวิวเกม Unison League ค่ะ เย้ยเคยรีวิวไปแล้ว วันนี้ค่ะครีมจะมารีวิวการสุ่มกาชาปองค่ะ ซึ่งการสุ่มในวันนี้จะได้ของอะไรมาบ้าง ซึ่งครีมค่ะได้ยิน trick มานะคะ และ trick นี้เขาก็บอกว่าถ้าเรากดตอนที่แสงค่ะมันตรงกับร่องประตู จะทำให้ประตูกลายเป็นสีรุ้ง และทำให้เราเนี่ยได้ของพิเศษของ rare โอ้โห อย่างนี้ต้องลองค่ะ จริงหรือเปล่าไม่รู้เรามาลองกันเลยค่ะ ชิม จะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะต้องให้ตรงร่องนะคะ 1 2ฝีมือมีไหม เฮ้ย เฉียดเฉียดเฉียดนิดเดียวเองอะ ลุ้นกันได้อะไรบ้างเอ่ย ทะแนม ได้บ้างหรือเปล่ามาเลยมา แม่สีทองของเราอยู่ไหน เพื่อนๆค่ะได้ค่ะได้ดีใจมากเลยอะโอ้โหเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ ได้แล้วค่ะได้แล้วโหทริคนี้ดีจริงๆเลย เย่เป็นยังไงบ้างโอ้โห ให้ตรงร่องแสงตรงร่อง เฉียดอ่ะได้ไหม เฮ้ยได้ค่ะได้โอ้เป็นไงล่ะฝีมือโอ้โหได้แล้วนะโอ้ไม่ธรรมดาจริงเลยเน่ super special rare ของเรานะคะโอ้โห ครีมจะมาบอกที่อีกสูตรหนึ่งนะคะเขาบอกมาว่าถ้าเราเนี่ยเขย่าก่อนที่จะกดสุ่มเราจะได้โอ้ มันน่าเหลือเชื่อ เดี๋ยวลองกันเลยว่าได้จริงหรือเปล่ามา โอ้โอ้มันนะมันโอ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 เพียง เพียงสิเขย่าแล้วนะได้ไหม ได้ไหม เราจะได้หรือเปล่า เพียว สิ่งที่ได้ค่ะได้แต่ก็ยังได้นะ super rare มา2อันแน่อ๋อ มา เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสุ่มกาชาปองในวันนี้ ต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่าทริคที่คิมนำมาบอกกันเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนกดแล้วได้ไอเทมแบบดีๆไอเทม rare ก็มาบอกกันด้วยนะคะ ว่าทำยังไงต้องกดยังไงนาทีที่เท่าไหร่ถึงได้ วันนี้ค่ะครีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ